ดึกไม่ยอมนอน เอาไงดี ติดผ้าเน่า เล่นผ้าเน่าก่อน วันนี้ไม่ยอมนอน เล่นอย่างเดียวครับ สบายก็ละ น้องกีตาร์ติดผ้าเน่าอย่างแรงครับ
ติดกับเหรอ งั้นเราไม่ควรบุ่มบามไปต้องวางแผนให้รอบคอบก่อนงั้นเราจะไปไหนดีไปดูที่เกิดเหตุ
ก็แล้วแต่เรา
ดีงั้นเราไปดูที่เกิดเหตุเดี๋ยวซ้ายข้างหน้าเลย ร้านนี้ผมจะไปหาพยานสอบปากคำเพิ่ม
เรียกกฎทำไมเหรอเราเคยลบเราจาก
ผมผมก็ ว่าจะ ผมผมไปสอบปากคำกันก่อนเราจากนานนะ
ให้เคารพก่อนจัง
นายหมายความว่าไง
ฉันกำลังพูดถึงระเบียบปฏิบัติ เอ็ม ไอ ดี